สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการติดต่อระหว่าง โลกตะวันออกกับโลกตะวันตก และอิทธิพลทางอารยธรรมที่มีผลต่อกัน การติดต่อระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตก มีการติดต่อกันมาเป็นระยะเวลากว่า สองพัน ปี ด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจ การค้า การทำสงคราม การขยายดินแดน การเผยแพร่ศาสนาและอื่นๆ ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความเจริญ โดยมีสาเหตุและรูปแบบการติดต่อที่สำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง การติดต่อค้าขายในระยะแรกของการติดต่อระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตก เริ่มต้นจากการค้าขายที่พ่อค้า ชาวตะวันตกกับตะวันออกได้อาศัยเส้นทางที่เรียกกันในสมัยหลังว่าเส้นทางสายไหม เส้นทางนี้เริ่มจากกรุงฉางฉาน ประเทศจีนไปทางตะวันตก ผ่านทะเลทรายในเอเชียกลาง จนถึงเมืองท่าริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วลงเรือต่อไปทวีปยุโรป สินค้าสำคัญที่พ่อค้าชาวตะวันตกต้องการ คือผ้าไหม ส่วนสินค้าที่โลกตะวันออกต้องการ เช่น หินมีค่า งาช้าง เป็นต้น ต่อมาเส้นทางทางบกได้ลดความสำคัญลงเมื่อมีการพัฒนาเทคนิคการต่อเรือ และเดินเรือทำให้การติดต่อค้าขายขยายเป็นวงกว้าง เส้นทางการค้าจึงได้เปลี่ยน มาเป็นเส้นทางทางทะเลที่เรียกกันในสมัยหลังว่าเส้นทางเครื่องเทศ เนื่องจากชาวตะวันตกมีความต้องการเครื่องเทศและเนื้อสัตว์มากขึ้น
สอง การเผยแพร่ศาสนา การเผยแพร่ศาสนาในสมัยโบราณมีทั้งการเผยแพร่ ในทวีปเอเชียด้วยกัน คือการเผยแพร่พระพุทธศาสนา การเผยแพร่ศาสนาอิสลาม และการเผยแพร่ข้ามทวีปคือการเผยแพร่คริสตศาสนามายังทวีปเอเชีย โดยเฉพาะเข้าไปในจีน ญี่ปุ่น เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนปัจจุบันการเผยแพร่ศาสนาดำเนินอยู่ทั่วทุกทวีปทุกศาสนา การขยายอำนาจคือการรุกรานเอเชียจนถึงอินเดียของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช แห่งมาซิโดเนียระหว่าง สามร้อยสามสิบสี่ ถึง สามร้อยยี่สิบสาม ก่อนปีคริสตศักราช โดยผ่านทางเอเชียกลางเข้ามาจนถึงแม่น้ำสินธุในประเทศปากีสถานปัจจุบัน มีผลสำคัญทำให้อิทธิพลทางสถาปัตยกรรมกรีกแพร่ ในเอเชียโดยเฉพาะการหล่อพระพุทธรูป นอกจากนี้ การขยายอำนาจโดยการทำสงคราม ยังมีต่อมาในภายหลังอีก เช่น สงครามครูเสดหรือการที่กองทัพของพวกมองโก แผ่ขยายอำนาจเข้ามาปกครองเอเชียกลางไปจนถึงทวีปยุโรปตะวันออกถึงฮังการี
การผจญภัยแสวงหาโชค ในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาของชาวตะวันตก เริ่มหันมาสนใจเรื่องรอบๆตัว ความเชื่อว่าโลกแบน และเรือที่แล่นไปในท้องทะเลอันกว้างใหญ่อาจตกขอบโลก จึงทำให้ชาวตะวันตกหันมาสนใจต่อความลี้ลับของ ท้องทะเลที่ขวางกั้นพวกเขากับโลกของตะวันออก ประกอบการ พัฒนาเรือที่มีความแข็งแรงที่สามารถแล่นในมหาสมุทรได้ดีขึ้น ทำให้ชาวตะวันตกมีโอกาสเดินทางไปเผชิญโชคไปค้าขายหรือไปตั้งถิ่นฐานในดินแดนใหม่ และได้นำวัฒนธรรมการดำรงชีวิตของชาวตะวันตกไปเผยแพร่ด้วย ตัวอย่างการแลกเปลี่ยนอารยธรรมระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตก หนึ่ง ความต้องการสินค้าจากโลกตะวันออก สินค้าที่โลกตะวันตกต้องการจากโลกตะวันออก เช่น ผ้าไหมจากจีน เครื่องเทศและพริกไทย เพื่อนำมาใช้ในการถนอมอาหาร เส้นบะหมี่ของจีนที่ชาวอิตาลีนำไปดัดแปลงใช้เป็นเส้นสปาเกตตี้ ใบชาจากจีน ลังกาและอินเดีย ทำให้การดื่มชาเป็นที่นิยมและกลายเป็นวัฒนธรรมของชาวตะวันตกมาจนถึงปัจจุบัน
สอง เลขอาราบิกหรือ ระบบคำนวณ ชาวอินเดียเป็นผู้คิดเลขอาราบิกจาก ศูนย์ ถึง เก้า และมีการนำตัวเลขมาผสมกันให้เป็นหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน ทำให้การคำนวณและ การทำกิจกรรมเกี่ยวกับ ตัวเลขมีความสะดวกมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการคิดค้นระบบ ทศนิยมและคำนวณใน เลขาคณิต
สาม เข็มทิศ จีนสามารถประดิษฐ์เข็มทิศได้เป็นชาติแรกของโลก ใช้ประโยชน์ในการบอกทิศทาง การประกอบพิธี การเดินเรือครับ